I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United ตัวเริ่มต้นกันที่ โดยล่าสุดสื่อท้องถิ่นได้ออกมาแฉว่าลูเบน อโมริมมีอาการโกรธจัดหลังจากที่บอร์ดบริหารไม่เซ็นกองหน้าเข้ามาเสริมทีม ล่าสุดตลาดนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมก็ปิดทำการลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยทีมปีศาจแดงไร้นักเตะขาเข้าที่เป็นแนวรุกเข้ามาเสริมทีม ได้เพียงแพทริกดอกูแบ็กซ้ายของเลเช่เข้ามาร่วมทีมในราคา 30 ล้านยูโรเท่านั้น และในส่วนของดิวขาออกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อย 2 ตัวรุกส่วนเกินออกไปในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ทั้งแอนโทนีและมาคัสแรชฟอร์ดทำให้ดูเหมือนว่าเหลือเวลาน้อยเกินไปนะครับกับการที่หาตัวแทนแนวรุกเข้ามาเสริมทีมให้กับลูเบนอโมริม ซึ่งจากเหตุการณ์นี้แหล่งข่าวภายในสโมสรของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ได้ออกมาระบุว่าตัวของกุนซือชาวโปรตุเกสรู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าในตอนนี้ตัวเลือกของขุมกำลังในทีมมีน้อยเกินไปหากเทียบกับโปรแกรมการแข่งขันที่ยังคงเหลือหลังจากที่มีการยืนยันออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่มีการเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมเพิ่มเติมแล้วนั่นหมายความว่าลูเบนอโมริมจะต้องพึ่งพา4แนวรุกที่มีอยู่เท่านั้นนะครับในการลุยศึกในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้โดย4แนวรุกที่เหลือของทีมได้แก่ลาสมุทฮอยลุนโจชัวเซิร์กซี อามัดดิยัลโลและอาเลฮันโดกานาโชซึ่งแต่ละคนมีผลงานยังไม่คงเส้นคงวามากนะโดยผลงานของ4ตัวรุกของทีมทำไปได้เพียงแค่ 28 ประตูกับ 16 แอสซิสต์เท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่อาจจะไม่เพียงพอหากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงต้องการไล่ล่าพื้นที่ท็อป 6 ในพรีเมียร์ลีกหรือรวมไปถึงความสำเร็จในบอลถ้วย FA ครับหรือว่ายูโรปาลีกด้วยซึ่งบอลถ้วยจะเป็นทางลัดที่ดีที่สุดในบอลถ้วยยุโรปในฤดูกาลหน้าและที่น่าสนใจก็คือหากนับเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกตัวรุกของทีมปีศาจแดงทั้ง 4 คนยิงรวมกันได้เพียง 14 ประตูเท่านั้นซึ่งถ้าหากจะไปเทียบกับโคพาเมอร์ปีของเชลซียิงได้เพียงคนเดียวก็ 14 ประตูเข้าไปแล้วรวมไปถึงลูเบนอโมริมยังขาดแนวรุกที่สามารถจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมอาจจะเป็นสาเหตุทำให้ทีมของลูเบนอโมริมต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่นะครับในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้โดยปัจจุบันทีมปีศาจแดงรั้งอันดับที่ 13 ของตารางนะครับมีเพียงแค่ 29 คะแนนเท่านั้นจากการชนะ 8 เสมอ 5 และแพ้ไปถึง 11 นัดมีแต้มห่างโซนตกชั้น 12 คะแนนและตามหลังพื้นที่ท็อป 4 อยู่ 12 คะแนนเช่นเดียวกันดูแล้วแบบนี้ในถ้วยยูโรปาลีกก็น่าจะลุ้นยากพอสมควรนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรา ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแฉบอร์ดแมนยูขี้เหนียวเหตุชวดได้มาติสเตลเข้ามาร่วมทีมโดยทางด้านนักข่าวระดับ tier หนึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่าเหตุผลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดการคว้าตัวมาติสเตลเพราะไม่ยอมจ่ายค่ายืมตัวจำนวน 6 ล้านยูโรให้กับบาเยิร์นมิวนิกด้วยเหตุผลที่มองว่าเสี่ยงเกินไปนะครับกับนักเตะที่ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองโดยมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ปฏิเสธที่จะจ่ายเงินจำนวน 6 ล้านยูโรให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับในการยืมตัวมาติสเตลกองหน้าดาวรุ่งฝรั่งเศสมาร่วมทีมในช่วงโค้งสุดท้ายตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมาหลังจากที่ทีมปีศาจแดงพยายามอย่างหนักนะครับในการหาแนวรุกคนใหม่เข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 หลังจากที่ทีมปีศาจแดงตัดสินใจปล่อยตัวมาคัสแรชฟอร์ดและแอนโทนีให้ย้ายไปเล่นกับแอสตันวิลล่ากับเรียลเบติสด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลตามลำดับโดยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามาติสเตลเป็นหนึ่งในกองหน้าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจอยากได้ตัวมาร่วมทีมเป็นอย่างมากในขณะที่ตัวนักเตะก็แสดงออกอย่างชัดเจนนะครับว่าต้องการย้ายไปร่วมงานกับกุนซือลูเบนอโมริมจนถึงขนาดมีข่าวออกมาว่าตัวนักเตะปฏิเสธข้อเสนอของท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างไรก็ตามเรื่องทุกอย่างต้องยุติลงนะครับหลังจากบาเยิร์นมิวนิกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถบรรลุข้อตกลงยืมตัวนักเตะมาร่วมทีมได้โดยกรณีนี้เจมส์ดักเกอร์นักข่าวระดับ tier หนึ่งจากเดอะเทเลกราฟสื่อชั้นนำของอังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่าสาเหตุที่ดีลการคว้าตัวมาติสเตลของทีมปีศาจแดงต้องล่มเป็นเพราะว่าทีมปีศาจแดงปฏิเสธจ่ายเงินจำนวน 6 ล้านยูโรให้กับเสือใต้เพื่อยืมตัวแข้งรายนี้มาร่วมทีมสำหรับสาเหตุที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจแบบนั้นนะครับเป็นเพราะว่าพวกเขาได้พิจารณาแล้วว่าการจ่ายเงินจำนวน 6 ล้านยูโรกับผู้เล่นที่ยังไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมและเสี่ยงจนเกินไปและหลังจากนั้นดาวเตะวัย 19 ปีได้ตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับสเปอร์โดยทันทีด้วยสัญญาแบบยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้นะครับแต่ไม่มีออปชั่นในการซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ถ้าขี้เหนียวแบบนี้ก็ถือว่าจบไปนะครับไม่ได้นักเตะเข้ามาเสริมทีมแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงนะครับคิดว่าอย่างไรสำหรับราคายืมตัวมาติสเตลในราคา 6 ล้านยูโรแพงเกินไปหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับนอกจากมาติสเตลแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังถูกปฏิเสธข้อเสนอยืมตัวคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาด้วยและดูเหมือนว่ากองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสจะอยู่กับเชลซีต่อไปจนจบซีซั่นนี้โดยทางด้านสกายสปอร์ตสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีได้ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการยื่นข้อเสนอยืมตัวคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูไปให้กับเชลซีได้พิจารณาเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับและทีมปีศาจแดงได้รับการตอบปฏิเสธกลับมาโดยทันที เช่นเดียวกับกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่ตัวนักเตะไม่ต้องการย้ายทีมแบบชั่วคราว โดยรายงานได้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกปิดโอกาสในการคว้าตัวคริสโตเฟอร์เอ็นคูนคูไปเป็นที่เรียบร้อย และจะไม่มีความพยายามเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับในการคว้าตัวนักเตะมาร่วมทีม เท่ากับว่ากองหน้าชาวฝรั่งเศสรายนี้จะปักหลักอยู่ในทีมของเอนโซมาเลกาต่อไป ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ โชคชะตาเล่นตลกเผยลิซันโดมาติเนส ACL ฉีกขาดปิดเทอมยาวเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดตามรายงานจากไทยสปอร์ตสื่อชื่อดังในอาร์เจนตินาได้ออกมาเปิดเผยว่าลิซันโดมาติเนสปากันหลังตัวเก่งของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอาการบาดเจ็บรุนแรงเอ็นไขว้หน้าฉีกขาด และจะต้องผ่าตัดพักยาวนะครับหมดสิทธิ์ลงเล่นไปตลอดฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ลิซันโดมาติเนสถูกหามออกจากสนามด้วยน้ำตานะครับหลังจากเข้าปะทะกับอิสไมล่าซาปีของคริสตัลพาเลในนาทีที่ 82 ของเกมพ่าย0-2 ที่โอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยแหล่งข่าวในห้องแต่งตัวเชื่อว่าลิซันโดมาติเนสไม่น่าจะกลับมาลงเล่นได้อีกในฤดูกาลนี้ และคาดว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะประกาศรายละเอียดเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของลิซันโดมาติเนสภายในสัปดาห์นี้นะครับหลังจากที่สโมสรต้องใช้เวลาอย่างน้อย 24 ชั่วโมงเพื่อวินิจฉัยอาการบาดเจ็บของมาติเนสอย่างละเอียด ในขณะที่ไทยสปอร์ตสื่อชื่อดังของอาร์เจนตินาก็ได้ออกมาเปิดเผยไปในทิศทางเดียวกันว่า อาการบาดเจ็บของลิซันโดมาติเนสคือเอ็นไขว้หน้าฉีกขาด และจะต้องเข้ารับการผ่าตัดยาวไปตลอดทั้งฤดูกาลนี้ โดยการขาดหายไปของลิซันโดมาติเนสถือว่าเป็นความเสียหายครั้งใหญ่นะครับสำหรับรูเบนอโมริม เนื่องจากรูเบนอโมริมใช้แผนกองหลัง 3 คนนะครับและด้วยขุมกำลังที่มีในตอนนี้ ดูจะไม่ตอบสนองสำหรับแผนการเล่นของกุนซือชาวโปรตุเกสและรวมไปถึงระยะหลังตัวของมาติเนสกลับมาฟิตและได้ลงเป็นตัวหลักต่อเนื่องในยุคของกุนซือรูเบนอโมริมมาตลอดด้วย ซึ่งจะเห็นได้ว่าลิซันโดมาติเนสเป็นหัวใจหลักนะครับในการพาบอลขึ้นเกมจากแดนหลังของแมนยูโดยนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อปี 2022 มาติเนสถือว่าเป็นกองหลังที่โชคร้ายนะครับได้รับอาการบาดเจ็บบ่อยครั้ง โดยตัวของมาติเนสพลาดการลงสนามตลอด 6 สัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เนื่องจากกระดูกฝ่าเท้าแตกและต้องเข้ารับการผ่าตัดในเดือนกันยายนปี 2023 ที่ผ่านมา ซึ่งทำให้ตัวนักเตะต้องพักยาวไปถึง 4 เดือนในตอนนั้น และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Man, baby, I get the crowd hype. I turn the cadence of a hook into a sound bite. Here we go, it's about to go down. Let me know.